สวัสดีครับกลับมาพบกับหมูสนามพรีวิวก่อนเกมประจำวันที่ 10 เมษายน 2566 กับทีเด็ดฟุตบอล 2 คู่ เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับ ในลีกลาลีกาสเปน บาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาเตะเวลาตี 2ตรง ผลงาน 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาชนะ 4 แพ้ 1 และทีมเยือนคิโรนาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับ เจ้าบ้านบาร์เซโลนาภายใต้การทำทีมของชาบีเฮอร์นันเดสพาทีมแพ้เละมาในเกมที่แล้วตกรอบในเกมบอลถ้วยที่แพ้ต่อเรอัลมาดริดมาทำเอาหัวเสียอยู่พอสมควรแต่อย่างไรก็ตามได้เล่นในบ้านนัดนี้ต้องเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาอีกครั้งแน่นอนนะครับเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนคิโรนานะครับภายใต้การทำทีมของมิเชลที่ผลงานของทีมเริ่มดีขึ้นตามลำดับเกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะเอสปันยอลมาทำให้ผลงานตลอด 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครนะครับดูและเกมนี้บาร์เซโลนาต้องการแก้ตัวจากการแพ้เละมาในเกมล่าสุดแม้ว่าคิโรนาพวกเขาจะยกระดับของตัวเองขึ้นมาอยู่ในช่วงหลังก็ตามทีแต่ทว่าปัญหาหลักในเกมนอกบ้านก็ยังเป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกนะครับและเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะปิดเกมได้นะครับเรามาดูราคาที่แคปคู่นี้กันนะครับบาร์เซโลนาพบกับคิโรนาเวลาตี 2ตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยเปิดมาที่บาร์เซโลนาต่อที่ลูกครึ่งอ้างอิงราคาจาก GMZ Sport ของ GMZ 168สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป 2-12 คู่ลด 3% ทุกบินทันที @GMZ168 นะครับและราคาหน้าจิ้มวันนี้บาร์เซโลนาต่อที่ลูกครึ่งน้ำดำ 0.94 ผมให้ไปที่บาร์เซโลนานะครับก็สูงต่ำผมให้สูงนะมากกว่า 3 น้ำแดง 0.94 นะครับเพราะคู่นี้บาร์เซโลนาน่าจะยิงถึงอยู่นะครับส่วน1คูณ2ผมให้ไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ มาต่อคู่ที่2นะครับไปกันในลีกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเบิร์นลี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเตะเวลาตี 2ตรงผลงาน 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 และทีมเยือนเชฟฟิลด์ชนะ 4 แพ้ 1เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเบิร์นลี่ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมาอย่างต่อเนื่องเพราะ 19 เกมในลีกหลังสุดยังไม่แพ้ใครเป็นการชนะ 15 และเสมอ 4 ด้วยกันนะครับเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องเพราะเกมลีก 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 4 และแพ้ 1 มาด้วยกันนะครับเรามาดูราคาที่แคปคู่นี้กันนะครับเบอร์ลี่พบกับเชฟฟิลด์เวลาตี 2ตรงเลเปิดมาที่เบอร์ลี่ต่อที่เสมอควบครึ่งอ้างอิงราคาจาก GMZ Sport ของ GMZ 168สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป 2-12 คู่ลด 3% ทุกบินทันที @GMZ168 นะครับและราคาหน้าจิ้มวันนี้เบอร์รี่ต่อที่เสมอควบครึ่งน้ำดำ 0.98 ผมให้ลองเชฟฟิลด์นะครับสกอร์สูงต่ำผมให้ไปที่สูงนะมากกว่า 2 ถึง 2.5 น้ำแดง 0.82 นะครับส่วน1คูณ2ผมให้จิ้มไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอล 2 คู่ของวันนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูสนามบอลเต็งด้วยนะครับหรือถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือ @GMZ168